สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สิมาตามเลขของพ่อสักเนาะครับท่านผู้ชม เลขของพ่อสักก็เข้ามาตลอดเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ FC ก็ถามมาหลาย ตามเลขพ่อสักแนวซั่นเนาะครับเนาะ สนใจอยากได้บูชาอยากบูชาเหรียญปู่ทวดเนาะครับท่านผู้ชมกับพระศิวลี ก็ทักไลน์มาได้นะครับเด้อแล้วก็เขียน ชื่อที่อยู่นามสกุลมาปู่ก็สิ เปิดดวงให้เนาะครับเนาะเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เนาะครับท่านผู้ชม สนใจก็ทักไลน์มาได้เนาะครับเนาะแล้วสิลงเบอร์ใต้คลิปได้อครับเด้อ เดี๋ยวเข้าไปรับไปชม แนวทางนำพ่อศักดิ์เนาะครับเนาะ
พ่อซัก พ่อซัก
บนไม่ผิด
ยังแดงกว่าเหนียว
นะ
ยังแดงกว่านี่
นะนะ
ฟันธงอันเนี้ยกว่าเหนียวแฟนคลับถามหาหลาย
อ่า แม่นอยู่
เออ ใกล้เรียกออกแล้วเนี่ย
อืม
ฟันธงอันเนี้ยฟันธงอันเนี้ย
เอาเน้นๆนะเนี่ย
เน้นเลยปูว่าอ๋อ ชุดสุดท้ายเลยนี่
เออ
ผงสุดไทย
แมนแมนแมน
503696
แมนบ่
ตัวนี้
เช็ดในเนี่ยนั่นน่ะกระดาษไหม
นั่นแหละตัวนี้ละ
เอาเน้นๆเนี่ยกว่าเหนียวเช็ดในเนี่ยกระดาษนั่นน่ะ
เน้นบ่ได้เน้นก็คือเน้นบน
เออบนเอาเอา
เน้นบนก็ 95
เอาเลยเอา
เพิ่นเน้นล่างนี่เจ้าบ่เน้นบนตัว
อืม
95
โอเคเอา
เน้นบน95
แม่นบ่
สนามบัญชีไปลงนะ
ก็หาเขียนให้เนี้ยก็หากระเดะเขียนให้นั่นน่ะ
เจ้าแพงบัญชีเรียกบัญชีเอาของข่อยไปลงนี่หรอ
เอา
เอาดอกมาติ เออ
เดี๋ยวหลายโตเด้อเน้นๆเลย
บน
เออ
95
ล่าง
ล่าง50
อืม
มัน <coughs> ยังว่างั้น
จักแล้วของพ่อยังคือเลย9036
50 ร้อยตัวเนี่ย 3 ร้อยตัว
นี่
96
96
36 96
อย่างนั้น
ยังบอก เอาวงกลมมันวงกลมมันเนี่ยวงกลมมันเนี่ยคือปูเนี่ย
เจ๋งๆเลยไป
ล่างน่ะ
เจียงเนี่ยวงกลมในล่างเนี่ยเออ
ล่างกันบ่ ล่างเน้นตัวใด
วงกลมมันเลยวงกลมเลยพ่อซักเอา
วงกลมกับวงกลมตัวของปูแล้วบ่ไปปีนเกลียวเด้อ
ว่าเอาตัวเมฆก็ได้เอาตัวเมฆก็ได้
ลูกศิษย์ลูกหา
เอาตัวเมฆก็ได้ เอาตัวเมฆก็ได้ไหม
บ่
โอ้
ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปปีนเกลียวกัน
มันก็เน้น
มาเบิ่งหน้ากันบ่ออกแล้วเว้ย
บนนี่เอาบน ไม่กูเดียวบ่พ่อซัก
บนบ้าน
บนมันให้หางเดียวเลย
หางเดียว
คือเดียวเลยบน แม่นบ่ มันใจบ่งวนนี่เอาถามเนี่ยคนมันใจเป็นได
ธรรมดา
ฮะธรรมดาจังไดเนาะ
ธรรมดาธรรมดา
คนทำหาลายอยู่พ่อซักไหม
ธรรมดา
ธรรมดาดิ เป็นในมืออื่นนี่พูดวงกลมตัวใดมืออื่นทำเนี่ย
อื่นบ่ได้มา
อืม
ไปใส่ไปใส่
ไปฉีดยา
เอาไปสว่างบ่
เพิ่นฉีดยาวัคซีน
อ๋อ
ฉีดยามื้ออื่น
มื้อนี้วันนั้นวันกินบ่มื้อนี้อยู่บ้าน
ถึกมือนัด ถึกมือนัดถึกมือนัด
แม่นบ่พ่อซัก วันกินมื้อนี้อยู่บ้านบ่มื้อกินมื้อนี้27แล้วนี่
กินคือเก่า
มื้อกิน
ฮะ
บ่ได้กินคือเก่า
มื้อบุญไหม
<coughs> มือบนกับมาเฮ็ดงานนำพระเจ้าอยู่นี่ล่ะอยู่ กองกฐิน
ว่าจะมากินร้านได้ไหมมื้อนี้ไหม
กินก็ไปตัว
โอ้โห
แล้วบ่ไปก็กินน้ำเนี้ยมาผิดกินน้ำเนี้ย
เนี่ย มันบ่พอสักเนี่ย ฟันธงมันตัวนี้ ฮะ
อันตรง
ห้าเก้าเก้าหาเลย
บน 5995
กลับบ่
กับ
โอ้กลับน้ำ
เป็นตัวเดียวเลย
บน9559
9559
ล่างมี
ต่อ
9559
50 36 96เตี๋ย วิ่งยังล่างนะส่วนมากมักตัวใดวิ่งนะ
เลขวิ่งวิ่งหก
วิ่งหกล่าง วิ่งหกล่างบนเอาเนี่ยอ๋อ
บนเก้า
บนวิ่งเก้า
บน บนวิ่งเก้า ล่างวิ่งหก
เป็นได้ก็ได้เก้ามากเดี๋ยวเขียนมึงด้วยล่ะ สูตรของพ่อไหม เอา
ได้เก้า
รอถามเนาะครับเนาะรอถามพ่อสักครับ
โอ้ 8 9
รอถามพ่อสักกันครับผม
8 9 0ได้หนึ่งกับ
เออ
หนึ่งกับเก้า
ครับผม ต้นเก่า
เพิ่มเก้าหนึ่งเท่านี้
ตัดหนึ่งทีม ต้นเก่าสีบนนี่บนจะพ่อสักเนี่ย
แมนแมนบนบนอันนี้บน
บน
บน
บนต้นเก่าเม็ดเดียว
เก้าเม็ดเดียว
เก้าเม็ดเดียว ที่จับคู่ให้เก่าหาเลย หาเมื่อใส่มันเนี่ยหา หาเมื่อใส่ถามเมื่อเอาเดี๋ยว มีสูตรบ่หาเนี่ย
พอมี
มีอยู่บ่ เนื้อบ่มีสูตรเนื้อมั่ว
มี สูตรมีบ่ได้เดาแล้ว
แม่นบ่นึกว่าเดาเด้อจะเดาเด้อ
โอ้ยเดาบ่ได้แล้ว
ใครขับเบิ่งหลายเด้อพ่อสัก
มั่วบ่ได้เด้
เออ
เดาบ่ได้แล้ว
พอหยอกกันนะครับเนาะพอหยอกพอครับผม
เดาบ่ได้เดาบ่ได้ห้าเม็ดเดียว
เอาแล้วล่างเนี่ยเอามาใส่ตุ้มนี่เห็นเบิ่งนะ มาจังได๋ตามคู่นี่ มันมาจังได๋
อืม
อืม
ก็นี่เลย
อธิบายด้วยเหรออธิบาย
จกจกกระเป๋า
ให้ฟังเนี่ยเอา อธิบายให้ฟังเนี่ย
มาแต่ใส
โอ้ยมุนอุยปุยอยู่บ่นี่
โอ้
โอ้อันนี้บนอันนี้บน
บ่เห็นแล้วตัวน้อยโพด
ตัวหน่อยโพด
โอ้
มันก็มาผิด อันงวดที่ผ่านมาน่ะ
สี่กับเก่าดิ
สี่กับเก้า
อ๋อ
บาทนี้มันได้หนึ่งกับเก้ามันกระเทือนกันเก้า
ล่างไหมล่าง
ล่างโอ้ยนี่โอ้ล่างกับนี่เด้ มุนดุยปุ้ยนี่
มุนอุยปุยเหรอ บ่เห็นเขียนไหมเนี่ย่กันเขียนไหมเนี่ย
ลางเด้อ
ตัวหนังสือครับตัวน้อยครับ
มันกระจอยตัวบ่ได้กินอาหาร
โอ้ย
บ่ได้เดาต้องดูได้เดา
เอาตัวใหญ่ให้มันปนเป็นตะปนอิ่มแหน่
ผิด
ล่างหาหกมาตัวหนึ่งบ่
0 3
ไม่ขีดตรงสันเนี่ย
7
เก้า
9อันนี้ล่างนี่ล่างนี่ล่าง
ล่างหาหก
มันผิดตะเกียเด้มันผิดตะเกียนี่
อันนี้ลักหน่วยบ่ตัวนี้ลักหน่วยบ่นี่ บ่นี่อันนี้ลักสิบบ่จังใด
บ่ฮู้จักสิบจักหน่วยเพราะมันกลับเบิดดิ
แม่นบ่
แม่นนี่10ได้16ตัวงวดก่อน24ตัว
ก็คัดแล้วบ่เนี่ย
งวดก่อน24ตัวเบิ่งดูคัดหน้าคัดหลัง ยังเหลืออยู่งวดก่อน 31 313 3138
งวดที่แล้วนะ
แม่นเอามาใส่หน่วย มันเลย3138แน่มุ่นขาเบิดขาเบิด
แม่นบ่
แต่ว่า37แวบแวบบาดผลสุดท้ายก็ขา
แม่นบ่
นี่เด็ซุ่มบ่ขายังอยู่3138
แม่นบ่อย่าตัวเด้อ
แม่นเอานั่นเด็กขายังมีอยู่นี่
งวดที่แล้วคือให้ผม3137
37นี่บาทนี่
<laughs> อย่าตัวเด้อว่าสักเด้อ
ก็แม่นนี่ แม่น 3137
บ่หยอกนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผม
37 ก็มี บัดผลสุดท้ายเอาหลักหน่วยมาใส่ขนาด
แม่นบ่
นั่นมีก็ยังตัดออกอยู่
แม่นบ่ งวดที่แล้วได้13138
31 37 38
อืม
อ๋อ ตัด8ออกเนาะงวดที่แล้ว
ตัด37นี่ก็ยัง38นี่เด็กซุ่มมันยัง
แม่นบ่ แม่นบ่
ตัด 37เหลือแต่3138
นี่เด็ก 31นี่เด็ก31กับ38 83ก็ตัด
ต้องที่แล้วถือจะบาทคนเดียวนี่ คนที่แล้วถือคือว่าถือ200,000คนน่ะ
ซากันเนาะ
คนตากันก็คือ
งวดนี้จังสิแม่นแต่ว่าบ่ได้ซื้ออยู่
<laughs> เขาจะแจกคนที่แล้วถือจะบาท
เอาคือว่า
20,000
20,000
20,000
ซื้อได้50,000แล้ว
แม่นอยู่จักสิได้บ่ได้เด้ล่ะ น้ำพอโทนี่เบิ่งไว้หา100,000เล่าก็สิ
วันน่ะลงไป100,000แล้ว
เอาเล่าสิเอาน้ำเครื่องหนึ่งก็บ่ฮู้นั่นนะบาด
เดี๋ยวอธิบายฟังกันเดี๋ยวตัวมั่งเสร็จหาหกในล่างเอา
เอาแต่เลขสูตรมีสูตรนั่นเด็ก
แม่นอยู่ อันนี้กับอันนี้หากับหกมันบนนี่ลักสิบลักหน่วย
อันนี้บ่ฮู้จักสิบจักหน่วย้แต่
อันนี สองตัวมาตัวบ่ทันเด
สองตัวมาตัวถ้าสิไปกบกลับบ่นี่
แม่นบ่
นี่เด็กกลับเบิดนั่น5005กลับเบิด บัดนี้มันมาเห็นน่ะหน่วยนี่ ไม่
อันนี้แม่0379ลักสิบลักหน่วยตัวนี้
บ่มีสิบมีหน่วย
ตัวล่าง
ลาง
โอ้เป็นลาง
บาดนี้ มันก็เลยมาใส่หน่วยนี่เด้
หน่วย
0 1 6 7
หน่วยบนนั่นน่ะ
8ไอ้หน่วย
หน่วยอ๋อหน่วยล่าง
ล่างนี่
อ๋อหน่วยล่างมี
นั่น
หน่วยลาง
01678 หน่วยล่างศูนย์
6มันมาอยู่พี่บาทนี่
ส้นหกเนี่ย
มันก็เป็นหน่วยได้นะมันส้นหก
ส้นหก ส้นเจ็ด
นี่เป็นหน่วยว่าง
ส้นศูนย์
หันกับตัวนี้หน่วยมันก็เขาแปดเด้
แม่นอยู่
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้0 1 6 7 8หน่วย
เบิ้ลหุ่นดอกหุ่นด้วยปุ๋ยอยู่ <laughs> หุ่นด้วยปุ๋ยเยอะเว้ย บานของปูเขียนไว้
โอ้ยมันก็ใส่ถุงเนาะนี่ผู้ใดถามก็
แม่นบ่ อ๋อสุดท้ายนี่ก็แม่นบ่
ที่ว่าตัว
สุดท้ายนี่ก็มี ตัวเดียวบนนี่ก็หาเลย
แมน 995ตัวเดียวบน
ก็หาตัวเดียวบน อันนี้ล่างมีหา0 3 6
50 36 96
9 6เน้น36อันนี้ตัวเดียว
อืม
เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลยบนนี่
เพราะว่าสูตรนี่หากับหก
แมนมาตัว
จับใส่นี่บ่ได้บ่
นั่นแล้วก็สิจับบาดนี้
จับใส่นี่ได้บ่
อืม
มันบาดนี้หาเอาหน่วยมาดึงบาดนี้
นี่บ่นี่ได้บ่ หน่วยมาดึงใส่ออก
เลื้อยกับสิ้นทุ่มนี่สิเป็นหน่วยได้บาดนี้
หน่วยก็คือว่า
0 1 6 7 8นั่นเป็นหน่วย
อ๋อ อ๋อ
นั่น
พวกบนนี้วิ่งเก้าเนาะ
วิ่งเก้า
วิ่งเก้าเม็ดเดียว บน
มาในล่างก็วิ่งหก
ล่างวิ่งหก
นี่มันมีสูตรของมัน
วิ่ง ล่างวิ่งหกนะครับผมเนาะบนวิ่งเก้าครับผมนี่ครับผม เหลือสุดท้ายแล้วเหลือ36เม็ดเดียวอันนี้ล่องเนาะ
นั่นแหละมัน
เนาะครับเลขพ่อสักเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอเนาะครับเนาะมากระตามมากระพานนะครับเด้อ
มา
บนให้95เม็ดเดียวเน้นๆเลยเนาะครับเนาะ
มาเลขบ่เลขบ่โอ้ยเห็นปูนมาดูจะปูนอ่ะ
บนนี่วิ่งเก้า
ผู้นี่เพิ่นอยู่นี่
หืม
ล่างนี่ 50 36
เพิ่นอยู่นี่นี่ หมู่เดียว
96เนาะครับท่านผู้ชมให้วิ่ง6
งานนี้หรอ
มาเที่ยวไปเที่ยวมา
เน้นให้36เม็ดเดียวเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอเนาะครับเนาะท่านผู้ชมด้วยๆแห้งนะครับเด้อสุขหมานสุขผู้สุขคน
ตามกันสักกัน
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนลำด้วยกันสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม
เขียนขาดได้หัน
มันโดนแล้วมัน30